มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เกาะปันหยีโต้ดราม่าพี่จองและคัลแลน ขายของแพงยัดเยียด แจงยิบดราม่าเกาะปันหยี
100 ไอ้นี้300
ครับ ครับทั้งหมดเป็นร้อยโอเคครับโอ้สวยนะ
เป็น
ลดราคานิดหน่อยได้ไหม
ป้าแถมไปหนึ่งอันเป็น1,000
23 กรกฎาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากมีประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ ซึ่งเมื่อแฟนๆ ได้ดูคลิปล่าสุดในช่องคัลแลนฮัตเบอรี่ของคัลแลนและก็จองยูทูบเบอร์ชาวเกาหลี ที่ได้ไปเที่ยวที่เกาะปันหยี จังหวัดพังงา เป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ที่ถูกแคปออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่เรื่องค่าเรือนะคะ ที่เป็นค่าเดินทางไปที่เกาะปันหยีค่าเรือแพง 1,000 บาท ซื้อของฝาก พวกเครื่องประดับหอยมุกสร้อยข้อมือ 300 เปลือกหอยมุก 500 รวมราคาแล้ว 800 แต่เมื่อขอลดราคาเจ้าของร้านบอกว่าแถมไป 1 อัน รวมเป็น 1,000 บาท จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์การขายของที่ระลึกในราคานี้มันแพงเกินไป และยังพบว่ามีการคอมเมนต์อื่นๆในลักษณะของการขายของที่แพง เรื่องอาหารที่พักต่างๆ จนเป็นกระแสสร้างความเสียหายให้กับชาวเกาะปันหยี และบรรยากาศการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะ นางยาวาระเจ้าของร้านอาหารกล่าวว่าขอชี้แจงในเรื่องของอาหารที่แพงนั้น ทางร้านอาหารส่วนใหญ่จะมีการแจ้งราคาไว้แล้ว ทั้งแบบรายหัวบุฟเฟ่หรือว่าเมนูตามสั่ง ในส่วนของปลาที่แพงนั้นก็อาจจะเกี่ยวกับการสั่งปลาเป็นๆที่มีราคาสูงในกระชังขึ้นมาปรุงก็ได้ ยืนยันว่าทางร้านไม่มีการบวกราคาเพิ่มกับลูกค้า ในเรื่องของค่าเรือ 1,000 บาทนั้นพบว่าใช้บริการที่ท่าเรือบ้านในงบ เป็นการเหมาเรือไปส่งและไปรับกลับอีกวันหนึ่ง ซึ่งขอบอกว่าเป็นราคาปกติ ถ้าตนเองใช้บริการเหมาเรือก็จะอยู่ราคาประมาณนี้ ขณะที่ราคากลางของราชการนั้นอยู่ที่ 1,000 บาท จึงขอบอกว่าเป็นราคาปกติ ส่วนในเรื่องของของฝากหอยมุกนั้นสอบถามจากคนขายพบว่าคนซื้อเลือก 2 ชิ้น 800 และอยากได้ของแถมจึงเพิ่มสร้อยข้อมือ 1 ชิ้น รวมราคา 1,100 บาท และลดเหลือ 1,000 บาทไม่ได้มีการยัดเยียดขายอย่างใดสำหรับเกาะปันหยีนั้นเรามีชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยวมากว่า 70 ปี แต่ละวันการต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้ามาหลายพันคน ทุกคนจึงให้ความสำคัญกับการรักษาภาพลักษณ์ ทั้งนี้นายประสิทธิ์รองนายกอบต.เกาะปันหยีได้พูดเพิ่มเติมว่าเราไม่อยากจะแก้ตัวหรือว่าแก้ต่าง กับกระแสดราม่าในโลกโซเชียลถือเป็นบทเรียนที่พวกเราเกาะปันหยีจะต้องทำอย่างไรต่อไป เราเองน้อมรับในกระแสข้อวิจารณ์ที่ใช้เหตุผล ส่วนข้อวิจารณ์ที่ไม่เป็นความจริงและกล่าวหามุสลิม เพื่อต้องการเรียกยอดไลค์และก็สร้างความเสียหายกับพี่น้องชาวไทยมุสลิม บนเกาะปันหยีทางเราก็อาจจะพิจารณาใช้กฎหมายดำเนินการต่อไป ชาวเกาะปันหยีโต้ดราม่าพี่จอง-คัลแลน ขายของแพงยัดเยียด ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ